สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษานะครับวันนี้เรียนกับครู BURIN อีกแล้วนะฮะในสาระศาสนาศีลธรรมจริยธรรมวันนี้เราเรียนในเรื่องหลักธรรมในกรอบอริยสัจ 4นะครับสำหรับที่นักเรียนที่เข้ามาแล้วนักเรียนอย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนของเรานะครับนักเรียนจะไปเปิดผ่านโทรศัพท์มือถือจะในรูปแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วแต่แต่อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดเอาไปทบทวนด้วยนะครับมาดาวน์โหลดที่ไหนเข้ามาหน้าเว็บแบบนี้นะครับไปที่ Junior High School นะครับแล้วไปเลือกที่เกรด 8 ตรงนี้นะฮะเลือกที่เกรด 8 แล้วไปที่นี่ ศาสนาเกรด 8 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของเราหมดเลยนะครับก็จะมีทั้งโครงสร้างรายวิชาวิธีการวัดและประเมินและเข้ามาแล้ว อย่าลืมประเมินนะฮะประเมินให้ครูด้วยขอร้องนะครับขอความอนุเคราะห์นักเรียนนะฮะประเมินสื่อการเรียนการสอนของครูด้วยนะครับว่าครูจะได้เอาไปปรับปรุงอะไรยังไงนะครับต่อไปให้น้องๆรุ่นต่อไปได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนกันนะ มาดาวน์โหลดเอกสารตรงไหนมาตรงนี้ฮะมาตรงที่ e-book ตรงนี้ฮะที่มันแวบๆนะฮะแวบๆตรงนี้ เข้าไปดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับเข้าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับก็เป็นเอกสารประกอบการสอนนะฮะนักเรียนก็ นะ เข้าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ทบทวนเป็นแบบฝึกหัดอะไรต่างๆนานานักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับดาวน์โหลดที่ดาวน์โหลด e-book นะฮะตรงนี้นะฮะ ทีนี้ในหน้าเว็บนี้ก็ไม่ใช่แค่มาดาวน์โหลดเอกสารอย่างเดียวนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะ ทบทวนเนื้อหาของเราได้ผ่านการเรียนย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีทัศน์ต่างๆนะครับวิดีโอที่ครูบันทึกเอาไว้ในการบรรยายในการสอนนะครับในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นไฟล์ PDF ในเรื่องของสไลด์สอนต่างๆมีอยู่ทุกหน่วยนะครับก็นักเรียนก็สามารถเข้ามาเรียนตรงนี้ได้นะครับสำหรับในหน่วยนี้นะครับ ก็คือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเราจะเรียนในเรื่องของหลักธรรมในกรอบอริยสัจ 4 อธิบายฮะ ตัวชี้วัดอธิบายหลักธรรมแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นใช้แค่ความรู้ความจำความเข้าใจแค่นี้เองนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราจะเรียนตั้งแต่สมุทัยนิโรธมรรคเป็นต้นไปเพราะทุกครูได้อธิบายไปแล้วนักเรียนไปดูในคลิปย้อนหลังนะครับก็จะมีครูก็จะอธิบายนะครับเรื่องทุกข์ไว้แล้วนะครับนักเรียนก็สามารถไปดูได้ทุกนั้นมันจะสื่อผ่านอะไรครับ สื่อผ่านขันธ์ห้าครับนักเรียน สื่อผ่านขันธ์ห้าครับเบญจขันธ์หรือขันธ์ห้าองค์ประกอบของชีวิตมนุษย์ความเป็นทุกข์ความเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตจะสื่อผ่านทางนี้ฮะ ถ้า ถ้ายึดติดในขันธ์ห้านะครับ แสดงว่าไม่ปล่อยวางใดๆนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาครับเพราะไปยึดติดอันนี้ครูอธิบายไปแล้วนะครับนักเรียนไปดูย้อนหลังได้นะฮะสิ่งที่เราจะมาเรียนกันตรงนี้นะครับตั้งแต่สมุทัยครับ มีปัญหา ต้องรู้ให้ได้ครับว่าปัญหานั้นเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรคือสมุทัยครับคือสาเหตุของปัญหา สาเหตุของปัญหาครับ สมุทัยคือสาเหตุของปัญหาทีนี้สาเหตุของปัญหาประกอบด้วยอะไรบ้าง มาเลยฮะอกุศลกรรมบท ครูสอนไปแล้วฮะนักเรียนครูสอนแล้วอะคือไม่กุศลคือดี กรรมคือการกระทำ บาลีฮะแปลจากหลังไปหน้า การกระทำที่ไม่ดี ครบ การกระทำที่ไม่ดี จะก่อผ่านทางอะไรฮะจะเกิดขึ้นทางอะไรฮะ กาย วาจา ใจ สามอย่างนี้กายวาจาใจ ครูขาดูเผินๆคุ้นๆนะคะ ใช่ฮะคุ้นๆนะ ตรงข้ามกับอะไรฮะตรงข้ามกับศีลห้าถูกไหม ศีลห้าคือเว้นใช่ไหมครับเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดโกหกมดเท็จพูดส่อเสียดเห็นไหม นี่คือสิ่งที่ตรงข้ามกับศีลห้าครับ เรียกว่าอกุศลกรรมบทนะครับทางที่จะนำไปสู่ความเสื่อม สาเหตุของการทำให้เกิดทุกข์ฮะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะฮะปาณาติบาตไม่ฆ่าสัตว์ได้ไงไปฆ่าเพื่อนเข้าคุกสิเข้าคุกเป็นอะไรฮะปัญหาเป็นทุกข์ฮะ เนี่ย เวรกรรมนะครับ นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่ปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นทุกข์ครับไปเอาชีวิตเพื่อนไปเอาชีวิตคนอื่นอันเนี้ยไม่ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับอทินนาทานไปลักขโมย โดนอะไรฮะโดนอะไรฮะ โดนตำรวจจับนี่ลักขโมยนี่ อทินนาทานกาเมสุมิจฉาจะโดนเพื่อนยิงหัวเอา <laughs> โดนเพื่อน ทะเลาะกับเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับเพราะอะไรครับไปแย่ง แฟนเพื่อนไปมีกิ๊กกับแฟนเพื่อนอย่างเงี้ย ไปเป็นกิ๊กกัน อันเนี้ย กาเมสุมิจฉาเป็นปัญหาครับต้องมาเคลียร์กับเพื่อนต้องมีปัญหากับเพื่อนไอ้ปัญหานั่นแหละปัญหาก็คือทุกข์นะครับ ไป ประกาศว่าเพื่อนคนนู้นไม่ดีดังนั้นไปด่าเพื่อนผ่านใน Facebook ฮะมุสาวาท ไปด่าเพื่อน ที่จริงคือมันไม่ได้เป็นความจริงอะไรเลยไปโพสต์โดยที่ไม่เป็นความจริง เพื่อนฟ้องฮะ นี่ พูดโกหกมดเท็จมุสาวาทหรือไปปิสุนวาจาไปยุยงให้เกิดความแตกแยก อันนี้ฝ่ายความมั่นคงน่าจะเข้านะครับ <laughs> ฝ่ายความมั่นคงน่าจะเข้านะ ต่อตัวต่อมาฮะพรุสวาท พรุสวาทคืออะไรฮะ หยาบคาย ไปด่าเพื่อนใน Facebook แล้วไปใส่ไข่มุสาวาทไปใส่ไข่ไปใส่สีตีไข่ ใน Facebook ในสังคมออนไลน์เพื่อนมาฟ้องฐานหมิ่นประมาท โดนดำเนินคดีการโดนดำเนินคดีคืออะไรครับคือปัญหาเราฮะปัญหาเรา มันคือปัญหาเรามันคือทุกข์ครับอันนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งไม่ดีก็อย่าทำนะครับอันนี้คือสาเหตุของปัญหานะครับก็คือไปพรุสวาทกับเขาไปสัมปัปปลาปะหรือพูดเพ้อเจ้อไร้แก่นสารไร้ประโยชน์เพื่อนก็สวนเอาสิเห็นนะฮะไปคิดชั่วคิดทำร้ายคิดเผาบ้านคิดเผาเมือง ยกตัวอย่างนะฮะกรรมชั่วทางใจคิดอยากได้ของเขา คิดทำร้ายผู้อื่นไม่จำเป็นต้องคุณผู้อื่นก็ได้คิดทำร้ายส่วนรวมอะไรเงี้ยมันก็เป็นกรรมชั่วทางใจวางแผน เผา อะไรอะวางแผนเผาบ้านเพื่อน แล้วเพื่อนแย่งแฟนเราอย่างเงี้ยนะฮะมิจฉาทิฏฐิฮะ เห็นผิดเป็นชอบนะเห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวอันนี้คือ3อย่างนะครับ3อย่างคือกายวาจาใจเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดอะไรครับสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ก่อให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรมเป็นสาเหตุของความทุกข์เป็นสาเหตุของปัญหา ตัวต่อมาครับ อบายมุข6ทีนี้อบายมุข6ทำไมว่างๆทำไมครูเอาผีมาด้วยนะโอเคเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปดู นะครับธรรมเทศนาของพระมหาสมปองนะครับและพระมหาไพรวันนะครับที่เทศลงไลฟ์นะครับในทุกคืนวันศุกร์แล้วก็ในหลายวันที่ผ่านมานะครับท่านเทศได้อย่างดีนะฮะ ใครบอกว่าไม่มีแก่นไม่มีสาระอะไรไปดูฮะว่า ท่านเทศเรื่องอบายมุข6ว่าผีตัวนี้ มันมีความสำคัญมันมีปัญหาอะไรยังไงดูฮะ
ผีอย่างนี้คือผีแบบที่คนกลัวกันแต่ถ้าผีในทางธรรมะคือผีกี่ตัวฮะ
อืม เนี่ยขยันโยนขยันชงปีนี้ปีชงเหรอ ผีอย่างนั้นเราไม่เห็นหรอกเราก็กลัวไปได้เสียงจิ้งจก
นี่ยังไม่เข้านะฮะยังไม่เข้าเริ่ม
อืม
เดินใส่มุ้งลวดหน่อยแล้วก็กลัว
พระอาจารย์คะคิดยังไงกับปีชง โยมไม่ต้องชงหรอกเดี๋ยวนี้ก็มีแบบสำเร็จรูป
อะไรอะ
เอาพระอาจารย์ก็ชงไงโอวัลตินก็จะไปชงทำไมเสียเวลาแบบซองหรือก็มีแบบกล่องสำเร็จรูปคุณก็แช่ตู้เย็นคุณถึงเวลากินได้เลย
เออ อ๋อ ทรีนวันอะไรเงี้ย
อืม
กินมัน
นี่พี่ต้องพูดสีหกตัวใช่ไหมที่โยนมาเมื่อกี้เนี่ย
ผีหกตัวครับ
ผีหกตัวผีตัวที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็น
อืม
ล่าสัตว์
อาหารผีตัวที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน
โอ้โห
ผีที่สามชอบเที่ยวดูการละเล่นเหมือนจะข้ามแล้วล่ะไม่ละเว้นบาขับละครโขน
อืม
ผีตัวที่สี่คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน
โจ ยาตาแผ่นดิน
ผีตัวที่ห้าชอบกินเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลสิ้นผีตัวที่หกเกียจคร้านการทำกินมีทั้งสิ้นหกผีอัปปรีเอ้ย
ลาบัต นี
นี่อุ้ยท่องได้อยู่นะ
่ วิกรนี้ผมได้ตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าติดอยู่ข้างฝาบ้าน
ผีหกตัว
มันก็เป็นสูตรสำเร็จเวลาไปบรรยายอะไรเงี้ย
อืม แต่คือสอนธรรมะจริงๆผีหกตัว
โอ้ในธรรมะจริง
คือแทนที่จะไปกลัวผีที่มองไม่เห็นอะกลัวไอ้ผีหกตัวนี้ดีกว่าเพราะถ้ามันสิงอยู่ในใครเนี่ยชิบหายแน่นอน
ๆอ่า ใช่ผีสุรา ใช่
นี่ธรรมะนะฮะ
แต่สิงห์อาสาเนี่ยเขาดีนะเขาแจกข้าวกล่อง
อันนี้คือผีหกตัวครับที่อยู่ในรูปของอะไรฮะ ที่อยู่ในรูปของ อบายมุขครับ อบายมุขนะฮะผีทั้ง6ตัวนี้สิงอยู่ที่ใครก็ตามนะครับจะก่อให้เกิด ความไม่เจริญเกิดขึ้นทันทีนะครับในชีวิตของคนคนนั้น มาทบทวนฮะนักเรียนเปิดเข้าไปในเอกสารนะครับแล้วก็ทบทวนไปด้วยกันนะฮะ อบายมุข6คืออะไรฮะคือสิ่งที่ไม่ดี ไม่ดีนะครับ ไม่ดีคือผี เนี่ยนะฮะ6ตัวคือ อะไรครับ ชอบดื่มสุรานะดื่ม สุราเป็นอาจิน เมา นะครับไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ตัวต่อมาครับชอบเที่ยว ยามวิกาล ชอบเที่ยวยามวิกาลนึกถึงทองหล่อฮะ ไปเที่ยวกันมาใช่ไหมฮะแล้วก็เอาเชื้อโควิดออกมาแพร่ระบาดข้างนอกใช่ไหมฮะ นะชอบเที่ยวยามวิกาลฮะ ชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตนตัวต่อมาฮะตัวที่3ชอบ อะไรฮะดูการ ละเล่นฮะ ชอบ ดูการละเล่นไม่ละเว้นบาร์ผับละครโขน ตัวที่4ฮะ คบคนชั่วคบคนชั่ว มั่วกับโจร คบคนชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดินคบคนพาลพาลพาไปหาผีคบคนไม่ดีฮะ ผีตัวที่5ผีตัวที่5คือ ชอบเล่นม้าชอบเล่นม้าเล่นม้า กีฬาบัตร เล่นพนันครับ ติดพนัน สารพัดถั่วโป ไฮโลสิ้นตัวที่6ฮะ เกียรติคร้านฮะ เกียจคร้านการทำกิน เกียจคร้านการทำกิน ตัวนี้ใช่ไหมฮะที่สิงนักเรียนอยู่ <laughs> ตัวนี้แน่นอนตัวนี้สิงนักเรียนอยู่หลายคนนะครับอย่าเกียจคร้านครับถ้าเกียจคร้านแล้วนี่คือสิ่งที่ไม่ดีมันจะเกิดขึ้นฮะพอสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นปัญหาครับปัญหานี่ฮะนี่คือเอากลอนมาให้นะครับอันนี้คือเป็นเฉลยนะครับ นักเรียนก็ดูไปนะฮะก็ไปดูก็ได้นะครับครูก็เฉลยไว้ข้างในแล้วนะครับนักเรียนก็แอบดูได้ชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารนี่คือตัวที่1ตัวที่2ฮะชอบ เที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตนตัวที่3ฮะชอบดูการละเล่นไม่ละเว้นผับบาร์ละครโขนอันนี้ยกตัวอย่างเรื่องของอะไรฮะเรื่องของ เล่นเกมติดเกมเล่นได้ฮะแต่ให้รู้เวลาทำการงานการบ้านอะไรต่างๆทบทวนอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนไปเล่นไม่ว่าฮะ เพราะฉะนั้นให้รู้พอเหมาะพอควรเล่นได้ คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดินเป็นตัวที่4นะครับตัวที่5ชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลสิ้นอันนี้เป็นอะไรฮะ เล่นพนันติดพนันนะครับ และตัวที่6เกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้น6ผี อัปรีเอ่ย นั่นคืออะไรครับ นั่นคือสาเหตุของปัญหา ทีนี้เรารู้แล้วว่าสาเหตุของปัญหาเราต้องการแก้ไขปัญหาเราต้องการแก้ศูนย์ เพื่อที่จะทำให้พ่อแม่เราภูมิใจ นิโรธครับคือ ความสุขฮะขอควายจุดแปลว่าความนะครับย่อมาจากความสุขฮะนิโรธคือความสุขคือเป้าหมายที่เราจะทำฮะเป้าหมายที่เราจะทำนี่มาดู นิโรธครับเป้าหมายที่เราจะทำและไปให้ถึง มีด้วยกันสองอย่างคือนิรามิตสุขกับสามิตสุข คนในสังคมในปัจจุบัน ติดภวังค์กับสามิตสุขครับ เพราะอะไรครับ นี่ความสุขจากวัตถุฮะความสุขจากการกินของที่ชอบความสุขจากการฟังเพลงที่ชอบความสุขจากการได้อยู่กับคนรัก นี่ความสุขจากการ ใช้สอยทรัพย์สิน ซึ่งความสุขจากการใช้สอยทรัพย์สินคือกิหิสุขนะครับเป็นความสุขของชาวบ้าน มีทรัพย์ มีตังช้อปปิ้งเนี่ย 9.9 นะ ไม่เหลือตังสักบาทใน 9.9 นะครับไม่มีหนี้ นี่สุดท้ายความสุขอันเกิดจากความสุจริตตัวนี้แหละครับสิ่งที่ สังคมเรากำลังเจออยู่ในปัจจุบันเพราะมีความสุขกับวัตถุเหล่านั้น สิ่งนี้พระพุทธเจ้าไม่เดินไปหาครับพระพุทธเจ้าเดินไปหานี่ครับเดินไปหานิรามิตสุข ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจความสุขขั้นสูงสุดที่พระพุทธเจ้าไปเจอคือนิพพาน แต่ของเราเป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสก็ไม่ถึงขนาดนิพพานหรอกฮะเอาแค่ว่าเป็นความสุขพื้นฐานก็พอความสุขพื้นฐานนี้คือ ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้รับความเมตตาได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ จากคนรอบข้าง นะครับไม่คิดร้ายต่อใครมีความเมตตามีคนสรรแค่นี้ก็พอนะครับนี่คือความสุขฮะทีนี้ นี่คือเป้าหมายที่เราจะแก้ไขปัญหานั้น และเราต้องมีวิธีการปฏิบัติครับมรรคคือ วิธี การปฏิบัติ วิธีการปฏิบัติครับประกอบด้วย8อย่าง แต่ไม่ต้องไปเรียน8อย่างฮะครูไม่สอนนะ8อย่างนี้ค่อยสอนตอนม.ปลายเพราะเนื้อหาตรงนี้คือของม.ปลายนะครับ เราจะเรียนตรงไหนฮะเราจะเรียนตรงนี้ฮะ ศีลสมาธิปัญญาเพราะมรรคจัดหมวดหมู่แล้วได้เป็นศีลสมาธิปัญญาสิ่งที่ครูยกมาให้นักเรียนดูคืออะไรครับ คือข้อสอบระดับชาตินะ มักจะถามฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะออกตอนม.ปลายนะครับมักจะถามว่าศีลหัวปัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ข้อใดไม่ใช่ศีล ในหลักไตรสิกขาสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาอาชีวะ แฝงใส่สัมมาทิฏฐิไปสัมมาสังกัปปะเข้าไป ใส่สองตัวนี้เข้าไปฮะเพื่อจะทำให้มึนๆนะเพราะเราแปลไม่ออกสิ่งที่เราแปลออกไม่ออก ดังนั้นสิ่งนี้เดี๋ยวเราไปเจอตอนม.ปลายนะครับ ทีนี้ มรรค มี8อย่างแต่เราไม่ได้เรียน8อย่างครับเราเรียน ที่เขาจัดเฉพาะหมวดหมู่มาให้แล้วก็คือศีลสมาธิปัญญา นี่คือวิธีการแก้ครับวิธีการแก้ฮะกุศลกรรมบทครับ เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกุศลกรรมเมื่อกี้มีอะใช่ไหมครับ นี่คือตรงกันข้ามไหมฮะตรงกันข้ามกับอกุศลกรรมบทคือกุศลกรรมบท เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเห็นไหมฮะเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการขโมยเว้นจากการประพฤติผิดเห็นไหมฮะศีลห้าล้วนๆฮะกายวาจาใจเหมือนกันเลยฮะเหมือนกันเด๊ะ เว้นให้หมดฮะเว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการพูดส่อเสียดเว้นจากการพูดคำหยาบเพ้อเจ้อ เว้นจากการความคิดที่อยากได้ของคนอื่นพยาบาท เว้นให้หมดนะอย่าไปทำ ถ้าทำแล้วชีวิต มันก็จะไม่มีปัญหา ตัวต่อมา มีสติรู้ตัวปัญญารู้คิดครับ มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา มีปัญญาฮะศีลเมื่อกี้เป็นศีลใช่ไหมครับ กุศลกรรมเป็นศีลใช่ไหมครับ นี่ ศีลสมาธิ สติฮะ เมื่อมีสติก็จะเกิดสมาธิและก็จะเกิดปัญญาและจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนครับ สอน ให้ มีสติรู้ตัวใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทและมองโลกทั้งโลกนี้เป็นอะไรฮะมองโลกทั้งนี้ว่าเป็นโลกแห่งความไม่จีรังยั่งยืน เห็นกันอยู่หลัดๆวันนี้พรุ่งนี้อาจจะ ไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ ใช่ไหมครับ สิ่งนี้พระพุทธเจ้าทรงสอนครับว่าให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาใช้ สติใช้ความรู้ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาและใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเพราะฉะนั้นคะแนนทุกคะแนน อย่าประมาทเพราะถ้าประมาทมันจะกลายเป็นศูนย์มันจะกลายเป็นรอมันจะกลายเป็นมส เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นฝากนักเรียนทุกคนนะครับให้ยึดหลักปฏิบัติของพระพุทธเจ้าอันนี้ มันใช้ได้มา 2,600 กว่าปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นเรียนตรงนี้แล้วนะครับก็ไปทบทวนตำราผ่านเอกสารของเรานะฮะอันนี้ครูก็เฉลยมาให้แล้วนะครับ เป็นกุศลกรรมบทนะครับเว้นจากอะไรตรงนี้ก็อยู่ในเอกสารนะครับก็ทบทวนตำราและก็โพสต์คำตอบต่างๆเหล่านั้นไว้ใน classroom ของเราเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ นี่คือหลักธรรมในกรอบอริยสัจ 4ครับ